สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้มีคีย์บอร์ดเข้ามาใหม่นะครับสี่เครื่องนะครับเดี๋ยวบ่าวตาสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับว่ามีรุ่นไหนแน่นะครับราคาจักบาทนะครับตัวที่พี่น้องได้เห็นนะครับตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด Yamaha รุ่น พี เอส อาร์ อี ซี เจ็ดสาม นะครับตัวนี้สภาพงามเลยแหละพี่น้องผู้ใดหาอยู่นะครับราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ บ่าวตาก็ได้ได้แกะนะครับเทปกาวออกแล้วนะครับตรงนี้ แต่ว่าบ่ทันได้ได้เอาออกเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องโฟมอยู่เลยนะครับอยู่ในถุงพลาสติกอยู่เลยนะครับตัวนี้ เห็นเบิ่งคร่าวๆประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเราแต่ว่าท่านเดี๋ยวออกนะครับ Yamaha พี เอส อาร์ อี สี่ เจ็ดสาม นะครับ นะครับราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ผู้ใดหาอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งตัวต่อมานะครับเป็น Casio ซี ดี เค สี่พันสี่ ในราคา หกพันเก้าร้อย รวมส่งเครื่องล็อตนี้มีแต่งามๆพี่น้อง เบิ่งสภาพความคมชัดไปน้ำกันครับ อาจจะมืดแน่เนาะพี่น้องเนาะแต่บอกเลยว่าสภาพเครื่องแต่ละเครื่องนี่ครับ ซ้ำมือหนึ่งเลยครับตัวนี้ งามๆทั้งนั้นนะครับเบิ่งความคมชัดนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะภาษาไทยให้เนาะ Casio ซี ดี เค สี่พันสี่ เดี๋ยวเราจะแตะแปะภาษาไทยตรงปุ่มกดให้เอาไปลงแซมลงจังหวะให้นะครับ ราคา หกพันเก้าร้อย รวมส่ง มาเบิ่งตัวต่อมานะครับเป็น Casio รุ่นใหญ่นะครับ Casio ซี ที เค เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้ งามครับตัวนี้งามเลยนะครับ ทุกเครื่องเข้ามาล็อตนี้มีแต่งามๆนะครับบ่ต่างจากมือหนึ่งเลยสภาพนะครับราคา เก้าพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ตัวนี้สามารถเซตเสียงลงจังหวะได้เป็นร้อยจังหวะนะครับเซตเสียงไว้ได้หกเสียงนะครับเห็นบ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ เสียงดีครับกลองมวนครับ snare มวนด้วยนี่สามารถปรับแต่งกลองปรับเบสปรับ track ได้นะครับตัวนี้สร้างจังหวะได้ เป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับ Casio ซี ดี เค เจ็ดพันสองร้อย ราคา เก้าพันห้าร้อย รวมส่งเครื่องงามมากครับ สี่เครื่องนี้ถือว่างามมากเลยนะครับ ริมขาวจั่วทุกโตเบิ่งภาพมุมสูงครับริมขาวบ่ต่างกันด้วยพี่น้องริมขาวจั่วเลยริมแน่นๆครับ อ่ะมาเบิ่งตัวอ่ะสุดท้ายครับเป็น Yamaha คือกันนะครับตัวนี้เป็น Yamaha ครับ Yamaha พี เอส อาร์ รุ่น อี ซี สามสาม ครับตัวนี้งามมากเลยครับตัวนี้ งามมากเลยเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เบิ่งเบิ่งความคมชัดครับ ตัวนี้แทบจะบ่ต่างจากมือหนึ่งเลยพี่น้อง เบิ่งด้านหลังนะครับเสียบแฟลชได้ได้นะครับตัวนี้ เสียบแฟลชได้หรือว่า ยู เอส บี นั่นแหละพี่น้อง เครื่องงามมากครับตัวนี้ขายราคา แปดพันแปดร้อย นะครับตัวนี้ เออบัดที่นี่ก็สิเห็นหม่องนี้นะพี่น้องมันแตกจากการขนส่งมานะครับ น้อยเดียวครับหม่องนี้เด้อนี่ แต่ว่างามแท้แน่นอนริมแน่นครับริมแน่นเลยนี่ครับแต่ว่ามีหม่องนี้ห้อยแตกจากการขนส่งมา แล้วก็มีหน้าจอหม่องนี้ครับน้อยหนึ่งนี่ครับเห็นไหม เป็นเป็น เหล่ามาหน่อยหนึ่งนะครับ หม่องนี้เด้อนะครับแต่ว่าขายในราคา แปดพันแปดร้อย นะครับตัวนี้ บอกเลยว่างามมากเลยนะครับ งามมากเลย สี่เครื่องนี่นะครับสภาพบ่ต่างจากมือหนึ่งเลยสภาพงามมากนะครับ Yamaha พี เอส อาร์ รุ่น อี ซี สามสาม ราคา แปดพันแปดร้อย รวมส่งลงจังหวัดไทยลูกทุ่งอีสานให้นะครับก็จะมีหม่องนี่พี่น้องเห็นบ่แตกน้อยนึงนะครับเบิ้งนิ้วว่าตานะครับ แล้วก็มีหม่องนี่รอยเหล่านะครับน้อยนึงนะครับ เบิ้งหน้าจอยังบ่มีห้อยเส้นห้อยอย่างเลยครับ หน้าจอนะครับ หน้าหน้ากระจกบ่ลายนะครับ งามนะครับ อ่ะประมาณนี้ ราคา แปดพันแปดร้อย มาทวนนะครับ Casio ซี ดี เค เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ราคาเก้าพันห้าร้อยนะครับงามมากนะครับ สี่เครื่องนี้แยกบ่ออกเลยนะครับว่าสภาพเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับสภาพมากไม่มากๆเลยนะครับบาตาบอกว่าไม่กับไม่งามกับงามนะครับ ประมาณนี้ ราคา เก้าพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ เป็นเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าพี่น้องอยากให้แปลภาษาไทยเขาก็จะแปลภาษาไทยให้ตรงปุ่มกดให้เด้อพี่น้องเด้อทุกเครื่องนะครับทุกเครื่องพี่น้องระบุมาได้ครับทุกเครื่องสามารถระบุมาได้ว่าบาตาแปลภาษาไทยอ่าเป็นสติกเกอร์ อ่าแปะปุ่มภาษาไทยใต้ปุ่มกดให้พี่น้องได้นะครับ พี่น้องจะได้เอาไปเล่นง่ายๆนะครับ บอกว่าจะเป็น Casio รุ่น ซี ดี เค สี่พันสี่ ตัวนี้ก็แปะภาษาไทยให้นะครับราคา หกพันเก้าร้อย รวมส่งเครื่องงามมากนะครับ ล็อตนี้งามมากเลยนะครับ โดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะ Yamaha พี เอส อาร์ รุ่น อี ซี เจ็ดสาม นะครับตัวนี้บ่ทันได้แกะเบิ่งข้างในเลยนะครับพี่น้อง บ่ทันได้แกะเบิ่งข้างในเลยนะครับ เอาขึ้นมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนี่ stand วางโน้ตนะครับ อ่า stand วางโน้ตขออนุญาตวางนะครับอ่ะเห็นบ่พี่น้อง บ่ทันได้แกะจากกล่องโฟมเลยนะครับราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับรวมส่ง ครับ ผู้ใดหาอยู่นะครับผู้ใดหาอยู่เอาไปเล่นสงกรานต์ด้วยพี่น้องเด้อ เอาไปหาเล่นสงกรานต์เนาะพี่น้องเอา มีมีมือนี้เข้ามาบัดนี้อาทิตย์หน้าอาทิตย์ฮื้อก็สิเข้ามาเรื่อยๆนะครับคีย์บอร์ดจะเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆหลังจากที่บาตาเงียบหายไปอ่าเกือบเป็นอาทิตย์นะครับเพราะว่าที่หายไปเพราะว่าเฮารอคีย์บอร์ดเข้านะครับเฮารอคีย์บอร์ดเข้าก่อนสงกรานต์คือหลายอีกสิบเครื่องนะครับ อาทิตย์หน้าอีกเข้าล็อตหนึ่ง อาทิตย์หน้าเข้าสองล็อตสามล็อตนะครับ คีย์บอร์ดประมาณเกือบ สามสิบสี่สิบ เครื่องนะครับที่เราได้สั่งไปมันจะเริ่มทยอยเข้ามานะครับช่วงนี้เฮาเงียบๆไปเพราะว่าเฮารอของเขานะครับ ทวนเนาะพี่น้องเนาะ Yamaha พี เอส อาร์ รุ่น อี สี่ สามสาม เครื่องงามมากเลยนะครับราคา แปดพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ ก็มีห้อยตำหนิอยู่นะครับหมองนี้ห้อยตำหนิหมองมันแตกหมองนี้น้อยนึงครับแล้วก็มีหน้าปัดหมองนี้หน้าจอน้อยนึง นะครับแต่ก็บ่มีผลหรอกครับบ่มีผลนะครับแต่ว่าพี่น้องได้ไปกับความคุ้มค่าคือว่าเบิ่งความคมชัดครับ ความคมชัดตัวหนังสือชัดเจนงามริมขาวจั่วเลยนะครับ แน่นๆเลยครับ อ่าแน่นๆเลยนะครับ มาเบิ่งตัวนี้นะครับทวนให้พี่น้องนะครับ Casio รุ่น ซี ดี เค นะครับ เจ็ดพันสองร้อย ราคา เก้าพันห้าร้อย นะครับรวมส่งนะครับ รถนี้งามมากเลยนะครับ พี่น้องสามารถเข้ามาเบิ่งเครื่อง test เครื่องได้นะครับอยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับบางพลีสมุทรปราการเด้อนะครับหรือว่าจะโทรมานะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรนะครับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรอันเดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์กับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สามนะครับบ่าวต้าใส่เบอร์เดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่มีการเก็บเงินปลายทางใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีการเก็บเงินปลายทางใดๆทั้งสิ้นพี่น้องบ่มั่นใจก็บ่ต้องซื้อบ่ต้องโอนนะครับให้พี่น้องมาลองมา test เล่นนะครับบ่มักก็บ่ต้องซื้อนะครับลองมา test เล่นได้เลยนะครับบางพลีสมุทรปราการนะครับเห็นเว้าอีสานจังซี่บ่แม่นคน เห็นเว้าอีสานนะครับแต่ว่าอยู่อยู่บางพลีเด้อพี่น้องเด้อเป็นคนอีสานเฮาแหละแต่ว่ามาอ่าอยู่บางพลีบ่ได้อยู่ทางอีสานนะครับพี่น้องก็หลายคนสิเข้าใจว่าเห็นบ่าวต้าเว้าอีสานก็อยู่ทางอีสานบ่เนาะพี่น้องเนาะบ่าวต้าอยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับพื้นเพก็เป็นคนอีสานบ้านเฮานะครับอ่ะคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้นะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สามนะครับสวัสดีครับ